ความคืบหน้าเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลของโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีล่าสุดนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบริเวณจุดที่น้ำมันแตกรั่วและได้เก็บตัวอย่างคราบน้ำมันรวมถึงน้ำทะเลเพื่อไปทำการตรวจสอบว่ามีสารพิษที่เป็นอันตรายหรือไม่ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียังได้ลงเรือเพื่อไปดูการกำจัดคราบน้ำมันด้วยตนเองซึ่งพบว่าคราบน้ำมันมีปริมาณน้อยลงมากกว่าเดิมและอยู่ในวงจำกัดแต่ก็พบว่ามีคราบน้ำมันลอยกระจายตัวไปยังชายหาดต่างๆซึ่งคาดว่าตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนี้คราบน้ำมันจะเริ่มลอยไปยังชายหาดบางแสนไปจนถึงชายหาดทะเลบางพระก่อนลุกลามไปยังทะเลศรีราชาเป็นระยะทางยาวเกือบ สามสิบ กิโลเมตร ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้แนะนำให้ประชาชนงดการบริโภคอาหารทะเลในช่วงนี้ไปก่อนส่วนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วในครั้งนี้สามารถเข้าไปแจ้งเรื่องที่สำนักงานควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเลอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อประเมินตรวจสอบและชดใช้ค่าเสียหายเบื้องต้นต่อไป ขณะที่ก่อนหน้านี้บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนได้ชี้แจงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสองทุ่มได้เกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันขณะขนถ่ายน้ำมันดิบบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลของโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งบริษัทได้เข้าควบคุมสถานการณ์บริเวณที่เกิดเหตุทันทีโดยได้ทำการปิดวาล์วท่อน้ำมันที่เกิดปัญหาและวางทุ่นล้อมคราบน้ำมันเพิ่มเติมเพื่อป้องกันและกำจัดการแพร่กระจายตามขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานสากล ทำให้ขณะนี้ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเพิ่มเติมแล้วพร้อมทั้งดำเนินการขจัดคราบน้ำมันให้อยู่ในวงจำกัด